อ่ะโอเคครับทุกคน วันเนี้ยผมนะก็จะแบบ มารอเขาดาวนะทุกคนนี่เขาดาวซีซั่นที่10นะทุกคน Season X ตอนนี้เหลือแค่11นาทีนะแต่ว่า
11
ดู FC ของผมดิทุกคน
อุ้ย อีกแป๊บเดียวละ
นี่ทุกคนมันมาทำอะไรกันไม่รู้ทุกคน ดู
<laughs>
มันมาทำอะไรกันที่บ้านผมไม่รู้ทุกคนดูดิ ฮ่าฮ่าเดี๋ยวฮ่าฮ่าฮ่า เน็ตเป็นไรนี่
นี่คนนี้ FC ตัวยงนี่
Yeah
พอคนนี้ FC ตัวยงนี่
FC ตัวยง
FC ตัวยง
Save FC ตัวยง โอ้ยอะไรอ่ะโดนผีบิน
<laughs>
UUC เฮ้ยโคตรปืนเลยวะ
นี่อีกคนนึงยังไม่มา
เดี๋ยวนะ จูส ไอบีนี่ใช่น้องคน
อ๋อนี่ไงไอ้น้อง
น้อง
น้องนนท์
น้องนนท์ใช่ไหม ทำไมน้องนนท์ skin แบบนี้
ใช่ใช่เป็นเพื่อนกันอยู่
ทำไมน้องนนท์ skin แบบนี้
กูไม่
ปกติ
อ๋อแล้วตอนในโปรไฟล์เป็น skin หัวขาวอะ
เออปกติเขาเป็น
skin หัวขาวเลย
ปกติเขาเป็นหัวขาวนั่นหัวขาวเสื้อแดง เอ้า
ทำไมไม่โหลดเป็นหรือไม่โหลดวะ
หรือไม่รู้หรือว่านี่คือจุดตัวปลอม
ไม่
เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคน
เฮ้ย
เอฟ
ไอ้ใครเดินมาใครวิ่งมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ใครวะ
โอ้ยจู่ๆก็เดินมาเลย
ไม่ใช่ เฮ้ย
อินมาน
ไอ้หรือว่าเจ้าของรถไอ้นี้สักคันไหม
มันต้องเป็นยังไงนี่ขอเดามันเป็นเจ้าของดอทไวเปอร์แน่เลย
หรือมันหายไปไหนไปเข้าห้องน้ำเลย
<laughs> แล้วทำไมต้องเดินไปนู่นล่ะ โอ้ยทุกคนมันมาปนปี้กันที่บ้านผมทำไมเนี่ยทุกคนดูดิ
เขาดาว
เนี่ยทุกคนผมว่าจะแบบเขาดาวสงบสงบมาดูจู่ๆมันก็แบบ ทุกคนมันก็รวมพลมาที่บ้านผมเฉยเลย นี่นะดูทุกคนแชทโอ้โหมันเรียกกันมาเลยนะทุกคน ฮ่าไอบี ไอบี
อะไร
อ๋อเดี๋ยวเอาเมื่อกี้รถจมดิน
อะไร ดูว่า แต่ละคันโอ้โห
โอ้ยแต่เอ้ยเดี๋ยวคันนี้แต่งโหดจังวะ
โอ้ย คันนี้เสียดายเอาไม่ทันมันราคาเท่าไหร่นะคันนี้
เออเดี๋ยว มัน เดี๋ยวมันชื่ออะไรแม็กไชน่าไหมโอเค ราคา8.8 ล้าน โอ้ยแต่ทำไมเน็ตมันตกๆจังวะ
น่าอยู่กันเยอะมั้ง
Performance stat ปิง100เอง100แต่ว่ามันดูดิเพื่อนมัน น้องเขากระตุกไม่หยุดเลย
รถมันเยอะไอ้รถมันเยอะ
เกี่ยววะ
ออบเจกต์มันเยอะ
โอเค อุ้ยแต่แค่ว่าแค่นี้กระตุกเหรอวะแต่ว่า
เกี่ยววะ
เกมอื่นหนักกว่านี้ ยังไม่กระตุกเลย
เฮ้ย
อาจจะเป็นเพราะมันมาปนกันอยู่ตรงนี้ทุกคนด้วยก็ได้
2,000 years later.
สาม
2
สอง
1แล้วก็ไม่ยอมเฮ้ยเร็วแล้วก็ไม่ยอมอัปเดต
เฮ้ย
ฮะฮะ
เฮ้ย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 
โอ้ยรถหายรถหาย
เดินได้ไหมเดินได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวไม่
อุ้ยอุ้ยมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย
มีอะไรมั่งไปแล่อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยเฟียซิ่งไงก็เฟียซิ่ง
โอ้ยเฟียซิ่งเฟียซิ่งโอ้ยปอเช่
อุ้ย อุ้ย
โอ้ยโฟกโฟก
อุ้ย อู้
สนามใหม่
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เหี้ยอู้
อุ้ย
โอ้รถ limited รถ limited เบอร์ยูเบอร์ยู
โปโยโปโยโปโย
เบอร์ยูเบอร์ยูเบอร์ยู
โปโย
โอเคโอเคโอ้ยไอ้เหี้ย
อุ้ยโปโย
เอาว่ะเอาว่ะ มาว่ะมาว่ะอัปเดตนี้
โอ้ยโปโย
โอ้ย
โอ้ยมันมากันหมดเลยอุ้ย FC มากันทุกคนเลย
มาครบเลยเหรอ
มาครบเลย เมสซี่ก็มา ยูซี่เมสซี่โอ้โหมากันทุกคน
เฮ้ยเชี่ยแต่ละคัน
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ยโอ้
โบยู6,800,000ว้าฮ่าฮ่าฮ่าซื้อตอนนี้ซื้อ
โห
ไม่เล่นเกมอื่นแล้ว
อุ้ยราคาไม่แรงราคาไม่แรงครับ
ราคาไม่แรงจัดเลยคันนี้
ราคาถือว่าไม่แรงราคาถือไม่แรง
โอ้ย
ราคาเบา
เอ้ยเดี๋ยว
นั่นอะไรอีเวนต์มีอะไรบ้างอุ้ยอีเวนต์อ๋ออู้
อุ้ยปอเช่โทฟี่โคตรน้อย
เฮ้ย
โอ้ยเดี๋ยวสนามข้างถนน
ไอ้เหี้ย ไหนอุ้ย เดี๋ยวอุ้ย เหี้ย อุ้ยสวยว่ะนี่
โอ้ยสนามไมโคเต้อยู่ข้างถนนเลยแมปแบบดูดีขึ้นเยอะเลย
อุ้ย เหี้ย โห เฮ็ด เค ไอ้ซาดไหนทำคลิปเลยไหม
ทำนานแล้วครับ
อุ้ยอุ้ยมันขึ้นไปบนภูเขาเลยเว้ย
ฮะ
มันขึ้นไปบนภูเขาอุ้ยมีอุโมงค์ใหม่ด้วยมีอุโมงค์ใหม่เลย
อ่ะอุโมงค์ใหม่ อ๋อเดี๋ยวแข่งสนามนี้แข่งสนามนี้มาแน่นอน
เออ สนามที่ซีซั่นอุ้ยยาลังกาแต่ละคัน แต่ละองค์ว่ะ
แต่ละองค์ โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ยาวๆนั้นมายังไง
เชี่ย <laughs> ไอ้ยาว
พี่ชื่อช่องผม เฮ้ยเดี๋ยวลืมดูถนน เฮ้ยเดี๋ยวบอชี่ FC แดงไงวะ
นั่นดิ นี่เส้นนี้แหละสวยมาก
หลุด เสียอย่างบอชี่คันนี้มันเลี้ยวไม่ค่อยคมเท่าไหร่ไอ้คมมากแต่ว่า อัตราโอ้โห
ความเร็วตกความเร็วตก
ความเร็วมันตกมากเลยเฮ้ยนี่ไงเฮ้ย
นี่ไอ้เหี้ยโคตรสวย
อุโมงค์ประหลาด
อุ้ยมันออกมันโผล่ไหนวะ
โอ้ย FC แซงไปแล้ว
อุ้ยโอ้โหมันโผล่นี่เลย โอ้โหเหี้ย อุ้ยโคตรโหด
โอ้ย เฮ้ยก็สวยดีสนามแบบนี้
อุ้ยกว้างด้วยนะใหญ่ด้วยนะเนี่ยดูดิแล้วกูแข่งกันสามรอบ
โอ้ยสนามนี้ โคตรโคตรหนุกสนามนี้
ใหญ่ด้วยเหี้ยมันโคตรโคตรยาวเลยทางมัน
มาทุกคนคืนนี้ผมจะเก็บตังค์ซื้อโปโยนะทุกคน
ไม่เดี๋ยวไม่ สวยมากเลยโบยูนั่นน่ะ
เอ้ยเดี๋ยว CLK ไหมเนี่ยคันสามัญโทฟี่
ไม่รู้เหมือนกัน
เออใช่เออใช่ CLK GTR
อุ้ยโอ้โหพิษ เชี่ย เฮ้ยแต่ละคันมันสุดจังว่าอัปเดตนี้มันมา
เออ สนามใหม่โคตรเท่ด้วย วันนี้กลับมาแล้ว
GG
79,000ถ้วย6 ที
เชี่ยเลย
อุ้ย FC ขับโปโยแล้ว
What the fuck เสียงลงเลย
โอ้โห FC ไม่ใช่
ก็แสง
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วมึงขับโปโยทุกคนเลย
ไม่แต่ราคาไม่ได้แรงไงมึงดู FC แต่คนแม่งรวยๆทั้งนั้นแหละ
<laughs> รวยกว่าเจ้าของรวยกว่าเจ้าของช่องแล้ว
ไอ้ก็ดูในบอร์ดอ่ะไอ้เหี้ยได้แสนกว่า
โอ้โห110,000 110,000
ไอ้บ้าจัดไอ้มีอัปเดตนี้
โอ้ไอวีแต่ละคันรถเรือมังทั้งนั้น
ได้กูรถถนนครับ
รถถนน
รถถนนอ่ะ
อะไรครับดูกี่พันม้ากันนั้น
เฮ้ยมาทางนี้ได้เลยนี่หว่าเอาจริงเนี่ยดูดิ อุ้ย ชิบหายละต้องเอาจริงว่ะสอด
ปล่อยครับผมไม่เอาจริงครับ FC จัดการมันครับ
จะเอาจริงว่ะสอด
FC จัดการมันครับ ปาดหน้าไหมปาดหน้า
ไอ้เหี้ยที่หนึ่งอ่ะใครวะที่หนึ่ง
อากอยครับ
ใช่เหรอ อะไรอ่ะหันหน้ามาทำไมอ่ะ
ฮะ
แล้วไหนบอกที่หนึ่งโอ้โห
หันหลังมาดูดิ
ไม่ได้แล้วครับกูไปแล้ว หนีอย่างเดียว <coughs> เอาแล้วทำไมแรงมาเยอะกว่าแต่คันนั้น
<laughs>
แต่คันนั้นวิ่งเร็วกว่าไอ้เหี้ย
ไม่เกี่ยวครับอันนี้แพ้โค้งครับ
เอาอ๋อไปพวกได้ไงอ่ะรถแข่งนะเว้ย
ก็มันขับซีอ่ะรถมันกากอ่ะเอาง่ายๆเลี้ยวโค้งกากอ่ะ
เล่นแต่ไม่เกม
เฮ้ยโอ้ยชาลังกา ยังเลี้ยวกลับมาเข้าได้อยู่ ไม่ได้เลยว่ะต้องกลับไปขับเอเนซี่แล้ว
โอ้ยไปอยู่ใครเนี่ย นอกรอบแล้วละ
นึกว่าจะแพงโปโยที่ไหนได้โคตรถูกเลย FC แต่ละคนโอ้โห เศรษฐี แบบจากเจ้าของช่องที่แบบเคยรวยที่สุดสมัยก่อนตอนนี้ FC แต่ละคนรวยๆทั้งนั้น มันฟาร์มกันทุกวันเลย
อุ้ยรอบนี้ได้120,000เลยเว้ย
120,000
120,000 126,000อ่ะ
โอ้โห
ไอ้เหี้ย โหดแท้ว่ะเกมนี้ อู้ที่สองได้100,000อ่ะรอบนี้
นี่ อุ้ยที่สามได้90,000
นั่นดิ เหี้ย
โอ้ยนี่ไง FC วันนี้โคตรโคตรเก่ง
เซฟนี่เอง FC ตัวยงแล้วนี่เอง
ใช่โคตรเก่งเลยว่ะ โอเคครับ มาเดี๋ยวขอดูล้ออันใหม่หน่อย
เราโบราณคลาสสิกไอ้เหี้ย
ล้อโคตรบุ เดี๋ยวมันเหมือนล้อพวกแมคคาเรนเลย
อุ้ยเอ้ยเดี๋ยวอ๋อเป็นล้อแอโร่เหรอ
ไอ้
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เหรอวะ
ล้อหน้าที่มันชอบดูดลมอ่ะ แต่ว่ามันแปลกๆอยู่
ล้อแอโร่ อ๋ออ๋อเออว่ะมันคือล้อแอโร่แหละแต่มันอยู่สี่ล้อมันก็แปลก
ใช่มันต้องใส่แค่ล้อหน้า
ๆไม่ก็ล้อหลังบางคัน
บอกผู้สร้างไม่ใช่บอกผู้สร้างเกมที่ให้แบบ อันนั้นให้รถมันแต่งแบบล้อหน้า แม็กชุดหนึ่งล้อหลัง
ไม่ให้มันแต่งแบบทีละล้อได้
โอ้โห อ่ะ สำหรับใครนะทุกคนที่ว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะ วันนี้ผมคิดว่าคลิปองยังมีเท่านี้ นี่ FC ทุกคนนะที่แบบมาเล่นกับพวกผมนะ นี่ยังเยอะอะไม่รู้มาแต่ไหนเยอะแยะนะทุกคนนี่ จู่ๆแบบผมเข้าห้องเอ๊ะจู่ๆ FC แบบตามมาเป็นกองๆนะทุกคน เป็นกองทัพเลยอะ นี่แต่ละคนนะทุกคนแบบรวยมากรวยผมแบบยังเบื่อว่าเอาตังค์มาจากไหน นี่ทุกคนถ้าใครอยากเล่นกับผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งดิสไว้ด้านใต้นะทุกคนให้แบบทุกคนสามารถมาแชทมาโทรคุยกันได้นะ โอเค วันนี้ผมต้องขอตัวลาก่อนนะผมไปนะทุกคน